อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งกัน อ่าจานสังวานเรากิน อ่าเนื้อปลาวาน <laughs> ปกติแกบ่กินนะ แกว่านั่นว่านี่นะส่วนนี้แกจะกิน เดี๋ยวแกกำลังกินอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง คนเมืองเลยบ้านเฮา อ่ะอยู่ เมืองเลยกินซี้นปลาวาฬนะยำพุยพุยอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันไปน้อง <laughs> โอ้จันสังวานกิน นี่อยู่ร้านพิซซ่า ไหนอะ กินไปแต่แซ่บแต่นัวทีเดียวนี่
อร่อยมากเลย
ไหนกินก็เป็นหยังไม่แก้วอยู่บ่นี่
กินเปล่าๆเลยเนี่ย
โอ้ยเขาก็เฮ็ดแก้วนี่นะ
อืม
โอ้เนี่ยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
นะกินปลาวาฬ
อ่ะพี่น้อง
นะเป็นยังไง
พี่น้องเมืองออก
รสชาติ
เมืองลาวเมืองไทยมากินเด้อ
เป็นยังไงรสชาติอธิบายได้บ้างนะไม่หยังนะนั่นไม่หยังมานั่นตัวนั้นมันหนังหนังหรือเปล่านะ
ปลาวาฬ อืมอร่อย อืม นี่หนังมัน
บ่หยาบอ่ะ
ไม่หยาบ
เอ้าจับเบิ่งคือหยาบหยาบ
เคี้ยวกับกับเลย อืม
นะ
เคี้ยวกับกับดีเลย อร่อยมากเลย
โอ้โห
อร่อย
กินเรือ
อืม
เนี่ย โอ้โห
ทำน้ำจิ้มไม่ดีเขาได้เนี่ย
เออน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมานี่
อืม
โอ้นี่ นี่
ต้มต่อ
สบายดี
อืม
นี่นี่นี่
อะไร
นี่เจเปิ้ลกำลังมา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เนี่ยปกติเนี่ย
เขาไม่กินนะ
เฮ้ยเออปกติว่าบอกว่าเขาให้กินทำไมอ่ะนั่นนั่นนั่น
ใช่ใช่เขาเขาไม่เขาเห็นเครื่องไง
ชอบ เว่าจังสั้นเว่าจังซี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นกินเด้
เขาเห็นเครื่องเขาเห็นเครื่องแล้วก็ตะลึงไง
ทำน้ำจิ้ม
เออ แต่ก่อนบ่กินเนี่ยแต่กี้นะ
พริกเผ็ดเปรี้ยว
เดี๋ยวนี้กินเนี่ย
อืม
อืม
เจ๊กินยัง ไหนเอาเด้เอาเด้เอาเด้ลองมาดูนะ
ยังเลย
ไหนไหนนะ
อันนี้
กินโซจักบาทเด้อ ยังนะ
หนังหมูหนังหมู
น้ำงู
หนังหมูค่ะ
เออ
แล้วเราก็จะทำอ่าลาบนะคะ
อืม
โอ้ยพ่นนะเอากัดเบิ้งกัดเบิ้งกัดเลย
สุดยอด อาจารย์ทำไมล่ะ
เออกัดเลย กัดทุยเลยนะเอามาเด้อเออนี่
อืม
โอ
โอ้โห
้ จะได้
โอ้ย
จะได้ลง YouTube แล้วน่ะ
เออวันธรรมดา
สุดยอด
วันธรรมดาวันธรรมดา
เนี่ยถ้ามีน้ำจิ้มน้ำพริก
อ่า
เผ็ดเปรี้ยวๆสุดยอดนะมะนาว
เจ๊มีน้ำจิ้มไหม
อื ม
น้ำจิ้มมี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 เอ่อยังไม่ได้
น้ำจิ้มมันนะ นั่นนะทะเลนะ
โน่ต้องเอาวาซาบินั่นแหละอร่อยที่สุดแล้ว
มีทุกคน
น้ำจิ้ม
อืม
พูดไงครับ
วาซาบิก็ได้
อืม โอ้โห
เนี่ยมา
อร่อย
นะ เอาปาดปาดเป็นเหมือนสเต็กอ่ะปาดเอา
อืม
เนี่ยปาดเอาแล้วก็ทุบ
มันเย็นหน่อยต้องต้มให้
ก็แกเอาออกมาสักพักแล้วไงต้มเอาไปต้มต่อก็ได้
อืมโอ้โหดูดู
อืม
ดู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  โอ้โห สิ้นมัน
เนื้อมันเนื้อช้างเลย
อ่ะมวบ มวบ โอ้โห
อืมอร่อย
เออ
อร่อยมากเลย
เออเอาเอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง เอาอีกคำหนึ่งด้วยเนี่ยเอาตอนม่วมเข้าปากนี่
อืม
ให้พี่น้องเขาได้เห็นโน่นเป็นยังไงกินความกินเป็นตาแซ่บตานัวกันกระดอดเนี่ย
อืม ยอดยอด
เออ นะ
เขาน้ำจิ้มมาดี
อ่านะ
เนี่ยดูดิ สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ยปอนมุยปอมุดเลยเนี่ย
Five one four. Thank you coming.
โอ้โหนี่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 อันนี้หนังมันรับเบอร์มัน
อืม
เพิ่นอันนี้เอามันออกเบิดเนี่ยบ่เหลือมันเลยนี่
อืม
ปกติมันจะมีมันติด
โอเมก้าสามโอเมก้าสาม
อ่านี่อกมันกล้าสิบสองหมดแล้วจะว่ายังสาม
<laughs> ยอดเลยอ่ะ
เอาเลยเรามาเบิ่งหัวหน้าอยู่นี่
อืม
เอาเลยมาเบิ่งหัวหน้ากินอยู่นี่
เสร็จแล้วบอกด้วยกัน Green.
โอ้โห
เอาลงให้มันอุ่นเดือดเดือด
อืม
ลองก่อน น้ำจิ้มมาดีเนี่ย
อ่าเห็ดน้ำจิ้มยังนี่
อร่อยอร่อย
โอ้โห สุดยอดเลย
ยิ่งอร่อย เนื้อเป็ด น้ำแข็งอีก
โอ้โห เป็ดหิมะ
อืม
อ่า โอ้กินไปแต่แซ่บแต่นัวได้เด่น เออลองหรือยังอ่ะ
เออ เคี้ยวยางรถยนต์บ่
ลองลองหรือยังลองหรือยัง
อร่อยมาก
ลองลองแล้วครับ
ฮะไหนเนาะลองดิเป็นยังไง
ไม่หัน ไม่หันฟันเนี่ย
โอ้โหนั่นนะ อืม
เป็นหนังอร่อยกว่า
อืม
มันต้องมีน้ำพริกเด้
เนื้อเนาะใช่
อืม
อืม
มีป่ะ ขอลองเร็ว
กรุบกรุบกับกับหนุบหนุบนับนับ
เอ่อยำ ยำยำกรุบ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 
มันเหมือนแหละ เคี้ยว เคี้ยวอะไรล่ะที่เป็นกัมมี่แบร์น่ะ
อืมอร่อย
นุบนุบนับนับ
อ่า โอ้โหกินบ่ต้องมีแก้วเลยนะ
เออ
ปกติกินมันมันกินมันแรง
ใช่ใช่
กินมันแรงอ่ะอันนี้กินมันฉุน โอ้โห
ไม่กินอะไรต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูด
โอ้สมุนไพร
ยอดนะ
แมงลงแมงลัก
เยอะได้อาจารย์
อ่า
ทุกอย่างเลย
ขาดอย่างเดียวคือใบสมุน
บ่มีบ่บ่มีแต่เบียร์กินน้ำน่ะ
สมุนไพร
อืม
ขาดเออ
สมุนไพร สมุนไพรอ่ะนะ
อ๋อใบเขียวอ่ะ
นั่นละ
ขาดแต่บ่มีซ่าใส่
ครับ
พุ่นน่ะ โอ้โหเสือก้าวไกลพุ่นน่ะ
อืมก้าวไกลอ่ะ
โอ้โห
ก้าวไกลท็อปโลครับ
โคตรอยู่ขัวโลกเหนือก็มีนะเสือ
อืม
สมาชิกพรรคก้าวไกล
ก้าวไกลดังมาไกลมากเลยเนี่ย
<laughs> โอ้บ่ธรรมดา
ก้าวไกลสาขา Top of the world
ทอปเดอะเวิลด์
อืม
ทำแบบนี้เนี่ย
เบล โอ้โห
พี่น้อง เมืองไทยเมืองลาวอย่าลืมเลือก
ผมติดตามอยู่ได้
ฮะ
ก้าวไกลนะ
อาจารย์ขน้อย
โอ้โห
ยูทูบอ่ะ
โอ้ตามอยู่บ่ตามอยู่บ่
ยูทูบปาวันไงน่ะคนเขาเป็นล้านเลยวะ
อ่า
หลายล้านเนี่ย
ก้าวไกล
อ่า
ก้าวต่อไป
move forward party บ่ เบอร์ โอ้โหกินไม่กินไปแต่แซ่บแต่นัวเลยกินน้ำเนี่ยกว่าอืม
เดี๋ยวผมไปหาแก้ว
อืม ยังไม่แจ่วสามรสมากินกับเนาะ อืม เออ มันอยู่นอกเลยนะต้มกินอยู่นอกเลยพี่น้อง มันเป็นมันอยากเป็นขึ้นกับอะไร ไข่ด้าน ไข่ด้านไข่ลูกอะนะไข่ลูกนะยำกุดๆหนังมัน มันอยากหยาบจักหน่อย จริงๆเวลาเขาต้มเขาใส่ไฟอ่อนๆ เขาใส่ไฟสโลโลโลนะไฟอ่อนๆต้ม นี่พอใจไฟแห้งมันก็เลยกลายเป็นคือด้าน อืม แต่ก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ใส่ แจ่วมาแล้วเนี่ยแจ่วมาแล้วเนี่ย
อ้าวเจ้าเจ้าเจ้า
แจ่วมาแล้วเนี่ย
เจ้าสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ยดูดิจำแจ่ว กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัว
อืม
ราคา
ยอด
Eight one two nine. One two nine, thank you.
ลมจากหน่อยจากมีลมจากหน่อยเวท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 
อืม
โอ้โห
ยอดยอด
แซ่บเนี่ย กินแล้วมันอิ่มเลยนะเนี่ย กินรู้สึกอิ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ เอาซีนมาจับตรงนี้ก่อนเบาแก้วมา
เนื้อปลาวาฬ
ครับ Hello.
เนื้อปลาวาฬ
อืม อืมเข้ากันเนอะ เข้ากันเข้ากัน
I'm going to the store and I got cat there.
แซ่บอยู่แซ่บ กลิ่นของเนื้อของความเป็นปลาวาฬมันหาย
อืม
มันเหลือจะกิน กับมันคือครับ สิ้นเนื้อทั่วไปแล้วพี่น้อง โอเคอยู่
ออร์แกนิกออร์แกนิก
เอาอีกจะคำเอาอีกจะคำหาก็กินเขาแล้วนะกินเขาแล้วก็มาออกมาเนี่ย โอ้หนาวเย็น ไม่ไหวแล้ว ลมมันแห้งเลยฟัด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  โอเคพี่น้องเอาตอนนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงครูสู่ปถอยนะ โอเคเจอกันใหม่บ๊ายบาย